สวัสดีค่ะ อี พี นี้ยังอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างย่านพระนครค่ะ นี้เราจะเดินลัดเลาะข้างๆกำแพงพระบรมมหาราชวังไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วยกันค่ะ ไหว้ขอพรเสริมความมั่งคั่งมั่นคงทั้งการงานการเงินสุขภาพแข็งแรงค่ะ บริเวณท่าเรือท่าช้างมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ เช่นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติค่ะ วัดพระธาตุ วัดพระแก้วค่ะ พระบรมมหาราชวัง วัดโพธิ์ค่ะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ฝั่งตรงข้ามท่าเรือท่าช้างก็จะเป็นวัดระฆังนะคะ เราสามารถเดินทะลุไปเที่ยวตลาดวังหลังได้ค่ะ เดินชิลๆชมวิวสวยๆย่านพระนครกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ จากท่าเรือท่าช้างลัดเลาะมาทางข้างกำแพงพระบรมมหาราชวังค่ะ ผ่านอุโมงค์มหาราชค่ะ ประตูทางเข้าวัดพระแก้ว สนามหลวงค่ะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นศาลหลักเมืองแล้วนะคะ ซ้ายมือนี้วิวสวยมากเลยค่ะ เราเดินตรงมาอีกนิดนึงนะคะ บริเวณนี้วิวสวยมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มาแล้วอย่าลืมเช็คอินกันนะคะ เราเดินข้ามทางม้าลายบริเวณนี้ด้วยกันค่ะ ตรงข้ามเราก็จะเป็นตึกกระทรวงกลาโหมค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพแล้วนะคะ ข้ามถนนมาแล้วถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะ มุมนี้สวยมากเลยค่ะ สไตล์วินเทจและย้อนยุคค่ะ เข้ามาบริเวณภายในศาลหลักเมืองแล้วค่ะ เราไปซื้อชุดไหว้ขอพรด้วยกันนะคะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ นักท่องเที่ยวก็ไม่แน่นมากนะคะ จุดบริการชุดไหว้ค่ะ ชุดละหกสิบบาทนะคะ ขั้นตอนการไหว้ที่ศาลหลักเมืองก็จะมีห้าจุดด้วยกันนะคะ ชุดไหว้ประกอบไปด้วยดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย น้ำมันสำหรับเติมตะเกียงและผ้าแพรค่ะ ไปไหว้ขอพรด้วยกันค่ะ ขั้นตอนการไหว้แต่ละจุดก็จะมีป้ายบอกนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ หอพระพุทธรูปค่ะ เข้าไปกราบสักการะขอพรด้วยกันค่ะ เคล็ดลับการขอพรก็แล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ โดยส่วนตัวแล้วการขอพรก็จะขอได้แค่หนึ่งข้อนะคะ แต่ละจุดก็จะขอพรเหมือนๆกันค่ะ จุดที่หนึ่งไหว้ขอพรที่หอพระพุทธรูปถวายดอกบัวหนึ่งดอกนะคะ ไปกราบสักการะขอพรด้วยกันค่ะ ไหว้จุดที่สองค่ะ ศาลาถวายเครื่องสักการะค่ะ จุดที่สองกราบสักการะขอพรถวายธูปเทียนและผูกผ้าแพรที่เสาหลักเมืองค่ะ จุดไหว้ขอพรมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เราไปขอพรด้วยกันค่ะ ภายในศาลายังเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆด้วยค่ะ อาทิเช่นองค์พระพิฆเนศค่ะ องค์หลวงพ่อโสธรและองค์พระคลังค่ะ ไหว้ขอพรกันแล้วนำผ้าแพรมาผูกบริเวณนี้ค่ะ จุดที่สามไหว้องค์พระหลักเมืองค่ะ ป้ายสีเขียวเขียนว่านำเข้าเฉพาะพวงมาลัยนะคะ เราจะนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองมาถวายด้านในค่ะ กราบสักการะองค์พระหลักเมืองจะมีสี่ทิศด้วยกันค่ะ แต่ละทิศความหมายก็ต่างกันนะคะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โดยส่วนตัวแล้วไหว้ทิศไหนก็ได้ค่ะ เพราะวันนี้มาขอพรแค่หนึ่งข้อค่ะ แล้วก็แต่ละจุดก็ขอพรเหมือนๆกันนะคะ ไหว้ขอพรด้วยกันค่ะ ไหว้องค์พระหลักเมืองเสร็จแล้วเราไปจุดที่สี่กันต่อค่ะ ศาลเทพารักษ์ค่ะ สักการะองค์เทพารักษ์ทั้งห้าองค์ค่ะ โดยนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองถวายทั้งห้าองค์ค่ะ ถัดมาจุดที่ห้าค่ะ เติมน้ำมันตะเกียงประจำวันเกิดและสะเดาะเคราะห์ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรค่ะ แล้วนำน้ำมันไปเติมตะเกียงประจำวันเกิดครึ่งขวดค่ะ และเติมตะเกียงสะเดาะเคราะห์อีกครึ่งขวดค่ะ สักการะองค์พระหลักเมืองขั้นตอนก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สายมูห้ามพลาดค่ะ มาเสริมความสิริมงคลเฮงๆปังๆกันได้ค่ะ และก่อนกลับอย่าลืมแวะรับน้ำมนต์ศาลหลักเมืองกันด้วยนะคะ เดินออกมาขากลับก็แวะถ่ายรูปอีกสักรอบค่ะ สถานที่และวิวบริเวณนี้สวยงามจึ้งมากเลยค่ะ วิวด้านหน้ากระทรวงกลาโหมค่ะ บริเวณนี้ถ่ายรูปออกมาสวยงามมากจริงๆค่ะ วิวข้างวัดพระแก้วค่ะ บริเวณนี้จะเห็นยอดพระปรางวัดพระแก้วค่ะ บริเวณนี้เป็นสี่แยกนะคะ อีกด้านหนึ่งติดสนามหลวงค่ะ วิวบริเวณนี้สวยงามมากค่ะ ตอนนี้ท้องฟ้าสวยงามสดใสมากค่ะ มาเดินเที่ยวเดินชิลๆกันได้นะคะ พักผ่อนค่ะ บรรยากาศย่านพระนครนะคะ ไว้ครั้งหน้าไปเดินเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ